ในโลกของคนรักสุขภาพแล้วเนี่ยนะครับ อาหารเสริมโปรตีนนี่แทบจะเป็นของที่ต้องมีติดบ้านกันเลย แต่เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เรากินกินกันอยู่ทุกวันเนี่ย เบื้องหลังมันอาจจะมีเรื่องลับๆ ซ่อนอยู่ก็ได้นะ เรื่องที่เขาเรียกกันว่า Amino Spiking นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลยที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ เพราะว่าเงินที่เราจ่ายไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แลกมากับโปรตีนคุณภาพสูงอย่างที่เราคิดเสมอไปก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลย ตั้งแต่ว่ากลโกงที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลเสียกับเรายังไง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย คือเราจะมีวิธีป้องกันตัวเองได้ยังไงบ้างครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า มาทำความรู้จักกับเจ้ากลลวงที่เรียกว่า Amino Spiking กัน ซึ่งมันคือการย้อมแมวขายในวงการอาหารเสริมนี่เองครับ ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ Amino Spiking ก็คือการที่ผู้ผลิตบางรายเนี่ยเขาใช้กรดอะมิโนเกรดต่ำๆ ราคาถูกๆ มายัดไส้หรือเติมเข้าไปในผงโปรตีนครับทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อหลอกเครื่องตรวจวัดโปรตีนไงครับ พอวัดออกมาตัวเลขโปรตีนบนฉลากก็จะดูสูงลิ่วเลย ทั้งที่จริง ๆ แล้วคุณภาพมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นมาก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวเลยครับ คือลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรให้ตัวเอง แล้วเขาใช้อะไรมาเติมล่ะ นี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าเดิมๆพวกนี้แหละ ไกลซีน ทอรีน ครีเอทีน คือกรดอะมิโนพวกนี้นะครับ หลายตัวเป็นกรดอะมิโนแบบไม่จำเป็น คือร่างกายเราสร้างเองได้อยู่แล้ว หรือไม่ได้มีบทบาทหลักโดยตรงเลยในการสร้างกล้ามเนื้อ ทีนี้เคล็ดลับของเขาก็คือว่า การตรวจวัดโปรตีนแบบพื้นฐานเนี่ย มันไม่ได้วัดที่ตัวโปรตีนจริง ๆ แต่มันวัดจากปริมาณไนโตรเจนครับ ซึ่งเจ้าสารพวกนี้เนี่ยมันมีไนโตรเจนอยู่ ผลตรวจมันก็เลยออกมาว่า เฮ้ย โปรตีนสูง ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันเป็นโปรตีนคุณภาพต่ำที่ร่างกายเอาไปใช้ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ผลที่ตามมามันก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ ชัดเจนมาก บนฉลากอาจจะเขียนตัวใหญ่ ๆ เลยว่ามีโปรตีน ยี่สิบห้า กรัมต่อสกู๊ป แต่พอหักลบไอสารเติมเต็มราคาถูกพวกนั้นออกไปแล้วเนี่ย โปรตีนจริง ๆ ที่ร่างกายจะเอาไปใช้สร้างกล้ามเนื้อได้ อาจจะเหลือแค่ สิบถึงสิบห้า กรัมเท่านั้นเอง เท่ากับว่าเราได้โปรตีนน้อยกว่าที่คิดไปเยอะมากเลยนะครับ เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่ามันคืออะไร ต่อไปมาดูกันครับว่า แล้วทำไมเราต้องแคร์ด้วยล่ะ เรื่องนี้มันสำคัญยังไง มันส่งผลกระทบต่อทั้งเงินในกระเป๋าแล้วก็สุขภาพของเรายังไงบ้าง เรื่องแรกเลยคือเรื่องเงินครับ มันไม่ใช่แค่การได้โปรตีนไม่ครบนะ แต่มันหมายถึงเรากำลังจ่ายเงินราคาเต็ม เพื่อซื้อสารเติมเต็มราคาถูก ในราคาของโปรตีนคุณภาพสูง พูดง่ายๆก็คือโดนหลอกนั่นแหละครับ มันเลยกลายเป็นว่าสิ้นเปลืองเงินโดยใช้เหตุ และยังบั่นทอนความพยายามในการออกกำลังกายของเราไปอีกด้วย แต่ที่น่ากังวลกว่าเรื่องเงินก็คือเรื่องสุขภาพนี่แหละครับ กรดอะมิโนบางตัวอย่างครีเอทีนเนี่ย ถ้าได้รับมากเกินไปก็อาจจะทำให้ท้องเสียได้เลยนะ แล้วการที่เราได้รับสารพวกนี้เข้าไปเยอะๆเนี่ย มันก็เหมือนกับการเพิ่มภาระให้ไตต้องทำงานหนักขึ้นไปอีกเพื่อกรองของเสียออกจากร่างกาย ซึ่งในระยะยาวมันก็คงไม่ดีแน่ๆครับ พอเรารู้ถึงปัญหาแล้วก็ถึงเวลามาดูวิธีแก้ไขกันครับ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนคู่มือฉบับพกพาเลย ที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถไปเลือกซื้อโปรตีนครั้งต่อไปได้อย่างมั่นใจมากขึ้น จริงๆทำตามแค่ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ นี้ก็ช่วยป้องกันตัวเองได้เยอะแล้วครับ เริ่มจากพื้นฐานที่สุดเลยคือการอ่านฉลากอย่างละเอียด ต่อด้วยการหาข้อมูลเลือกแบรนด์ที่ไว้ใจได้ ลองเช็ครีวิวจากคนที่เคยใช้จริง ๆ แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญไปเลย ทั้งหมดนี้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราในฐานะผู้บริโภคครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการอ่านฉลากนี่แหละครับ ฉลากของโปรตีนที่ดีเนี่ยเขาจะระบุแหล่งที่มาของโปรตีนอย่างชัดเจนเลย เช่น whey protein isolate แล้วก็จะอยู่เป็นส่วนผสมอันดับแรกๆเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพลิกไปดูแล้วเห็นชื่อกรดอะมิโนราคาถูกอย่างไกลซีน หรือทอรีนโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ หรือใช้คำกว้างๆคลุมเครืออย่างส่วนผสมกรดอะมิโน แบบไม่บอกรายละเอียดเนี่ย ให้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยครับว่า น่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้ว อีก trick หนึ่งเลยนะ คือการเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือครับ พยายามมองหาแบรนด์ที่มีสัญลักษณ์รับรองคุณภาพจากองค์กรภายนอก หรือที่เรียกว่า third party testing อย่างพวกสัญลักษณ์ U S P N S F หรือ G M P พวกนี้แหละครับ สัญลักษณ์พวกนี้มันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ผ่านการตรวจสอบที่เป็นกลางและได้มาตรฐานมาแล้วนะ สรุปแล้วนะครับ อาวุธที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองจากกลลวง Amino Spiking เนี่ยก็คือความรู้ที่เรามีนี่แหละครับ การเป็นผู้บริโภคที่รอบคอบ ช่างสังเกต และหาข้อมูลอยู่เสมอ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันนะครับว่า ในเมื่อวันนี้ความลับมันถูกเปิดเผยแล้ว ครั้งต่อไปที่จะเดินไปเลือกซื้อโปรตีน จะมองหาสิ่งใดบนฉลากเป็นพิเศษ เพื่อให้มั่นใจได้จริง ๆ ว่าเราจะได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเป้าหมายและสุขภาพของเราจริง ๆ ครับ